ปาดโธ่ เอฟซีหมอลำสาว ออกมาเผยค่าจ้าง ราคานี่บ่แม่นธรรมดาครับ เรียนเชิญครับ ผู้จัดโบรกเกอร์ต่างๆ ที่ต้องการหาการหางาน จ้างได้ครับ ราคากันเองครับ พร้อมคู่จิ้น ราคา 420,000 ต่องานว่าซั่น ปาด ผมเห็นราคา 420,000 ต่องาน ผมหลับตา แล้วผมก็แนมเบิ่งทางฟ้าครับ ราคานี่ผมสามารถจ้างหมอลำใจเกินร้อย พร้อมแอนอรดีได้ หรือแม้กระทั่งเสียงวิหค หรืออีสานนครศิลป์ ปฐมบันเทิงศิลป์ ระเบียบบันเทิงศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์ พร้อมเสียงอีสาน ราคาบ่ฮอด 400,000 ครับ แต่ผมได้แม่เหล็ก ได้ศิลปินระดับตัวท็อปๆ ที่สามารถปิดวิกและนำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้จับต้องได้ครับ คอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง พร้อมคู่จิ้น ราคา 420,000 ต่อคืน ถามว่ามีสติบ่ครับ ผมว่ามันเป็นไปบ่ได้ครับ และที่บอกว่า งานใดขาดทุน งานใดบ่มีหลักฐาน ไปหาข้อมูลมา ผมเอาภาพขึ้นมาให้เบิ่งครับ งานนี้เป็นงานที่พัทยาครับ เบิ่งเอาครับ ได้กำไรบ่ อันนี้ช่วงแสดงนะครับ ช่วงหมอลำสาวขึ้นแสดงนะครับ หลักฐานแบบนี้มันใช้ได้บ่ครับ วันไหนขาดทุนไปหาข้อมูลมา นี่ได้กำไรแม่นบ่ครับนี่ ได้กำไรนับล้านแม่นบ่ครับ หรือจั่งใด มันต้องเอาหลักฐานขนาดไหนครับ การที่มี FC ผมบอกแล้วนะครับ การที่มี FC ที่ดีเนี่ย มันเป็นหน้าตาของศิลปินครับ ราคา 420,000 ต่องานเนี่ย พร้อมคู่จิ้นเนี่ย หมอลำคณะใหญ่ๆ ราคาเขาก็บ่ฮอดครับ มีราคาหมอลำคณะไหนบ้างที่มีกระแสแรงๆ นะตอนนี้ ราคาฮอด 420,000 ต่องานครับ หามาเมืองครับ ตัว top เลยเนี่ยหมอลำคณะ top เนี่ยครับที่เขาปิดวิกได้เขาได้ค่าบัตรค่าตั๋วเป็นล้านเนี่ย ราคาเขาหอดบ่ครับ 420,000 เนี่ย สำหรับคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง แสดงบ่กี่ชั่วโมง ราคา 400,000 เลยบ่ครับ เอาฐานข้อมูลชุดข้อมูลมาจากไหนครับ เอามายืนยันนะครับเอกสารการทำสัญญาว่าจ้าง ที่ระบุว่า พร้อมคู่จิ้นเพิ่มอีก100,000นี่เป็น 420,000 ต่องานเนี่ย เอาหลักฐานมาเมืองเนี่ยครับ ผมสิเมืองว่าผู้ใดกล้าจ้างครับ ผู้ใดกล้าจ้างไปปิดครับว่าโป๊กเกอร์ต่างๆที่มีชื่อมีเสียงณขนาดนี้เนี่ยกล้าจ้างอยู่บ่ครับ 420,000 ต่องานนี่ไปปิดวิกครับ ในเมื่อคุณขอหลักฐาน ผมก็นำหลักฐานมาให้มึงครับ นี่มันได้กำไรบ่ครับ ขอดูหลักฐานการเซ็นสัญญานะครับผู้ว่าจ้างที่กล้าจ้างงาน 420,000 ต่องานขอหลักฐานด้วยครับ เอาหลักฐานมายันกันครับ ยืนยันคำเดิมครับ การมี FC ที่ดีครับ มันเป็นหน้าตาของศิลปินครับ แต่การที่มี FC โชว์ความง่าวแบบเนี่ย ความเป็นจริง มันเป็นไปบ่ได้เลยครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับหมอลำคณะใหญ่ๆเต็มที่ 380,000 ครับบวกระยะทางนะครับบวกระยะทาง เต็มที่ครับตัวท็อปๆเลยครับ หมอลำใจเกินร้อยบวก PN อรดีนี่ ราคาเขาก็ยังบ่ฮอด 420,000 ครับทั้งที่ PN อรดีมีกระแส กำลังมาแรงกับบทเพลงมันบังเอิญมันได้อะ ยอดวิวเขาเท่าไหร่ครับ ราคาเขายังบ่ฮอด 420,000 ต่องานเลยครับ ไปทุกที่เต็มอัญะครับ เสียงวิหกครับ กำลังมาแรง สำหรับน้องอาอาย หรือแม้กระทั่งนางเอกแพรวธิดาครับ 300,000 กว่าครับ อีสานนครศรีครับ 350,000 ครับ บวกลบระยะทางเต็มที่ผมให้ 380,000 ครับ เสียงอีสานเต็มที่ 400,000 ครับ ปฐมระเบียบเต็มที่ 380,000 ครับ เจ้าอีหยังมาจะใสครับ 420,000 ต่องานนี่ เอาตะกะตัวไหน มาแสดงครับ ผู้ใดกล้าจ้างครับ ถ้าไม่ใช่ความเป็นจริง คุณนำความเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคอมเมนต์นี่ เพราะว่ามันเวอร์เกินหมอลำคณะใหญ่ๆเขาครับเว้าอีหยังกะเว้าให้มันอยู่บนหลักฐานความเป็นจริงครับ มันอายไทบ้านเขา นี่ได้กำไรบ่นี่หาหลักฐานมาให้มึงนี่ เขาถ่ายกันลงแอปดำกันเดียราดเลย ประเด็นหมอลำคณะคู่จิ้นบางคู่จิ้น ไปแสดงอยู่พัทยานี่ ได้กำไรบ่เนี่ย มันต้องเงือบไปขนาดไหนครับ ถึงสิพากันหยุด อยู่บนหลักความเป็นจริงครับ เอาความเป็นจริงมาเว้ากันเด้นะ อย่าสิเอาคำว่าเวอร์วังอลังการครับ หมอลำคณะในทั่วภาคอีสานมันบ่มีไผมีราคาแตะ 420,000 ต่อคณะหรอกครับ มันเป็นไปบ่ได้ครับ ระเบียบวาทศิลป์หมอลำดาราเขามีฮอดเต้ายงเต้าหยอง มีศิลปินตัวท็อปๆเขาหลายคนครับ เขายังบ่ฮอด 400,000 ปฐมบันเทิงศิลป์มีฮอดพี่บิวครับ บิวจิตเนี่ย ยัง 380,000 ครับ ดังกว่าศิลปินบางคนอีก เว้าอีหยังมันกะโพดกะโพย ผู้จัดเขาท้อครับ ผู้คนที่เขาล้อมันก็เหนื่อยครับ ก็เพราะมี FC แบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอประมาณนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ